ค่ะสวัสดีค่ะพบกับหมอนีน่าแม่นๆนะคะในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์วันนี้เราจะเปิดดวงสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ก็ก่อนอื่นก็ขออัญเชิญครูบาอาจารย์นะคะองค์พระพิฆเนศวร นะคะขอไหว้ครูครูบาอาจารย์โอมสันติโอมสันติโอมสันติขอครูบาอาจารย์มาประสิทธินะคะให้ เกิดการทำนายแม่นยำและหยั่งรู้อนาคตเนาะวันนี้เราก็ จะทำนายด้วยไพ่ชุดใหม่กันเนาะ ก็เอามาจากต่างประเทศให้ นะแล้วอาจารย์ก็จะเปลี่ยนไปทุกเดือนนะคะรายการของหมอนีน่านี่เป็นรายการดูดวงการกุศล นะคะไม่มีสปอนเซอร์ รายการใดๆทั้งสิ้น แต่ที่อาจารย์นีน่าทำในการให้กับแฟนคลับ ดูเพราะต้องการสร้างบุญบารมีนะคะไม่ได้หาผลประโยชน์ใดๆจากการมาเป็นหมอดูทั้งสิ้น นะคะแล้วก็ไม่ได้คาดหวังในชื่อเสียงความโด่งดังหรือว่าคาดหวังในเรื่องเงินทองผลประโยชน์จากการมาทำเป็นหน้าที่เป็นหมอดูเพราะการทำนายดวงของอาจารย์นะคือตั้งใจจะสร้างบุญบารมีนะคะแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ ก็เรามาดูดวงกันเนาะ ด้วยไพ่ ทารอตนะห้าใบเพราะว่าไพ่ชุดนี้จะเป็น สำรับเล็กมากนะคะแล้วจะมีไพ่ไม่กี่ใบดอกเนาะเออ ขอให้อาจารย์ทำหน้าที่เป็น ผู้ชี้ทางสว่างให้กับแฟนๆและลูกๆทุกท่านเลยนะคะ ใครที่เกิดปัญหามันไม่มีทางออกในชีวิตดิฉันขอเป็น เอ่อ อาจารย์ นะให้การสว่างกับชีวิตของทุกท่านขอให้ทุกท่านได้นำพาคำทำนายของดิฉันเพื่อไปพบกับแสงสว่าง ไปพบกับทางออกในชีวิตด้วยนะคะสาธุการค่ะ The Four of Fortune นะ Four of Fortune ก็คือกงล้อแห่งโชคลาภเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่มันหมุนเวียนในดวงชะตาของท่าน การเขาเรียกว่าถ้าเวลาของสิบสองลัคนาราศีเนี่ยเราจะมีการหมุนเวียนเนาะ เราจะมีการหมุนเวียนก็คือสิบสองราศีเขาก็จะไล่ไป ราศีเมษนะไปถึงลัคนาราศีเมเอ่อมีนสุดท้ายเลยเพราะนั้นก็เหมือนกับดาวนะดาวเนี่ยเขาก็จะย้ายเคลื่อนไปในตำแหน่งองศาราศีละหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน เอ่อหนึ่งปีเจ็ดปีอย่างนี้ก็คืออะไรก็ตาม นะคะแต่เขาบอกว่ากงล้อโชคชะตาเขาบอกอะไรก็ตามที่มันหมุนเวียนไปรอบๆตัวเราเช่นเพื่อนเก่าคนรักเก่ากิ๊กเก่าแฟนเก่าจะกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนหรือ คนที่ไม่ได้พบเจอกันมานานแล้ว จะกลับเข้ามาในชีวิตของท่าน หรือลูกค้าที่หายไปหน้าไปนานมาก ลูกค้า ลูกค้าเก่าก็จะกลับเข้ามาอุดหนุนสินค้าของท่าน อุดหนุนธุรกิจของท่าน เป็นจังหวะที่ดีในการได้ที่ดินที่ดีในการลงทุน ที่ดินทำเลทอง ที่ดินสวยๆ หรือมีโอกาสที่ดีที่มีผู้ใหญ่ ให้การอุปการะ ให้การช่วยเหลือ มีจังหวะช่องทางที่เห็นทาง เห็นโอกาส เห็นเงิน เห็นการลงทุนต่างๆด้วย เห็นแนวโน้มว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงในอาชีพนะคะ ไปทำหน้าที่อย่างอื่น ก็จะมีรายได้ มีผลประโยชน์เข้ามาอย่างแน่นอนเนาะ The Fool นะ เอ่อ มนุษย์เจ้าสำราญนะ คือ The Fool เนี่ยเขาบอกว่า มนุษย์เจ้าสำราญ คือถ้าความรักจะเจอคนที่มีเจ้าของมาพัวพัน เออ เจอคนที่มีลูกติดเป็นพ่อม่ายมาพัวพัน เจอคนที่เจ้าชู้มาพัวพันอย่างแน่นอนนะ รักซ้อน รักสามเศร้า เอ่อ รักสามคนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แต่ช่วงชีวิตเนี้ยเป็นเหมือนดวงชีพจรลงเท้าขึ้นเหนือลงใต้ไปนู่นมานี่ตลอดเวลาเนาะ The Magician เอ่อ The Magician คนนี้ก็เห็นไหมว่าเป็นชาวต่างชาติคนหนึ่ง จากหน้าไพ่นะ จะมีการเสี่ยงทาย คือระมัดระวังการทำผิดนะ เล่นการพนัน อืม ติดบอล ติดเกม ติดหวย อ่า ไฮโล เออ หรือเข้าผับเข้ามา อันนี้จะนำดวงท่านไปสู่หายนะ เพราะไพ่เขาบอกว่าเราคาดหวังในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เรามีความคาดหวังว่าจะได้เงิน เอ่อ จากการซื้อหุ้นนะ แต่ความหวังเนี้ย นะ มันจะสำเร็จไหม แต่ดวงชะตา The Emperor Emperor จักรพรรดิ ไพ่ของพระจักรพรรดิเกิดขึ้นเขาบอกว่า เป็นช่วงขาขึ้นของชีวิตของชาวลัคนาราศี เอ่อ เมถุน ขาขึ้นคือหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แต่ขอให้มีองค์ดวงเนี้ย มีองค์คุ้มครองประจำตัวหรือเทวดาประจำตัวเขาบอกว่าถ้าอยากจะให้ดวงดี ให้แผ่เมตตาให้กับเทวดาประจำตัว จะทำให้ดวงท่านดีดวงท่าน เอ่อสว่างนะ เป็นคนดีมีศีลธรรมจะได้เจอคนดีมีศีลธรรมประจำใจผู้ใหญ่ที่ดีเข้ามาช่วยท่านแน่นอน ที่ทางสว่างนะ The Sun สุดท้ายเด็กเกิดขึ้นเนาะ พระอาทิตย์ในไพ่พระอาทิตย์และเด็กสอง เอ่อ สองคนก็บอกว่า การทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้ทำกุศลผลบุญความดีงามอะไรไว้ นั่นแหละ สิ่งดีๆจะกลับเข้ามาในชีวิตนะ งานจะมีผู้ใหญ่ ช่วยเหลือ ผู้ใหญ่ให้โอกาสในเรื่องงาน งานดีแล้วช่วงนี้หน้าตาสดใส ดวงกำลังจะดีขึ้นละ เดือนมีนาคมอาจารย์นีน่าทายแม่นๆว่าดวงท่านจะดีขึ้นนะ เงินรอคอยได้เงิน เงินตกเบิกได้ เงินค่าคอมมิชชั่นได้ ขายที่ขายทางได้ นะคะ หรือเป็นเซลล์ ขายอสังหาริมทรัพย์จะได้เงิน ค่าคอมมิชชั่นเอ่อค่าคอมมิชชั่นโบนัส matching ต่างๆ หรือการลงทุนอะไรไปดี ลูกค้าเยอะคึกคักนะ เป็นฤกษ์ดีในการเปิดกิจการห้างร้านต่างๆ เดือนเอ่อมีนาคมจะขายเกี่ยวกับของเล่นเด็กเสื้อผ้าเด็ก นะ ดีมากอะไรที่เกี่ยวกับเด็ก เลขนำโชคนะคะ เลขศูนย์เลขสองเลขแปดนะคะ กับขอบพระคุณค่ะ